ถ้ามันไม่ดีก็ทำให้มันดี เรียกว่าไม่เสร็จอย่าหนีไม่ดีอย่าทำ อันนี้ทำแล้ว ไม่เสร็จก็หนีดูที่มันละเอียดมันหยาบ มันตรงมันไม่ตรง ก็ ทำอะไรก็ให้มันดีทำอะไรก็ให้มันถูก มันก็ตีกลับมาหาเราทำอะไรก็ไม่ดีทำอะไรก็ไม่ถูกไม่ทำหนีมันบอก นั่นก็เลยผิดอยู่ตรงนั้นแหละทำอะไรก็ไม่ดีทำอะไรก็ไม่ถูกเอาทำอะไร ทำไมไม่ทำล่ะเขาก็บอกต่อทำไมไม่ทำรู้จักว่ามันไม่ดีก็ทำให้มันดีรู้จักว่ามันไม่ถูกก็ทำให้มันถูกแล้วมึงหนีไปทำไมนี่ มันก็หาว่าเฮาด่ามันละบัด ให้มันละบัด อืมจำนี่ก็มาให้มาด่ามันก็ว่าไปละบัด นั่นแหละคือมันมันไม่ไม่ไม่ได้เลย ถ้าจะทำให้มันได้รู้จักว่ามันไม่ถูกรู้จักว่ามันไม่ดีก็ทำให้มันถูกทำให้มันดีก็อย่าหนีที อันนี้ผัดหนีทำไม่ดีแล้วผัดหนี ทำไม่เสร็จก็หนีทำไม่ดีก็ยังทำอยู่ ไปทำมันทำไมล่ะ มันก็ได้ว่ากัน เป็นวันนั้นหมอหมอมัน ถ้าชำนิชำนาญแล้วมันละเอียดไหม ถ้ามันไม่ละเอียดก็ทำให้มันละเอียด ทีแรกทำมันก็เสียทั้งเสียทั้งหยาบ ทั้งใช้ไม่ได้นะ ทำไม่เป็นทำไม่เป็นนี่ทั้งเสียหายทั้งหยาบทั้งไม่ได้ ทั้งไม่ตรง พอเราทำไปเรื่อยๆเราก็ว่า ถ้ามันเสร็จง่ายแต่มันมันหยาบ แต่บางอย่างมันก็ทำ ไม่ดีสินี่ทำมันไม่ตรงมันบิด เออมันไม่ตรงเราก็ทำให้มันตรงถ้ามันหยาบเราก็ทำให้มันละเอียด ถ้ามันช้าก็ทำให้มันเร็วทำยังไง ก็ต้องฝึก เมื่อไม่ฝึกมันก็ไม่เอ่อทั้ง หยาบทั้งใจไม่ได้ ถ้าทำไปบ่อยๆนี่มันก็ทั้งเร็วทั้งละเอียดทั้งตรงด้วยนี่ ของก็ไม่เสียหาย ทันต่อเวลา เราก็พยายามฝึกเอา อันนี้มันไม่ยอมเนี่ย ที่บอกอันที่มันมันมันก็เอาแต่สิ่งที่ไม่ดีมาจำไว้ในสมองมันดีนั่นแหละมันหมกมุ่นอยู่ตรงนั้น นะ ถ้าหยุดแล้วจะรู้ว่าติดมันนี่ เราจึงให้เบรกไว้คือให้ภาวนา ถ้าทำอะไร เราก็บอกว่าเราไม่ติดเราไม่ สนใจ คือคือพวกกินเหล้า พวกกินเหล้าเนี่ยบอกว่ามึงไปกินทำไมล่ะเหล้ามึงไปติดเหล้าบ่บ่บ่ติด อืมกินซื่อๆนี่ล่ะ นั่นแหละถ้ายังไม่ถ้ายังไม่หยุดแล้วจะไม่รู้ว่าติด ถ้าไม่หยุดแล้วจะไม่รู้ว่าติดถ้าหยุดแล้วจะรู้ติด มันติดไหมหยุดลองดูดิแล้วจะรู้ว่าติด กระวนกระว่ายเลยได้บัดฉันบ่ได้ไปอ่ะ นั่นติดมั้ยนี่ คนให้คนด่าคือกัน หยุดซะก่อน หยุดแล้วจะรู้ว่าติดมันอยากให้อยากด่า ก็คือมึง ด่าแม่มึงหันละ <laughs> หยุดลองดูดิจะรู้ว่าติด ถ้าไม่หยุดจะไม่รู้ว่าติด อืมบาดนี้กันว่าสร้างผัวเนี่ยคือมึงสร้างผัว เออบาดนี้กันหยุดเบิ่งดูบาดนี่ หยุดนี่บ่ไปเกี่ยวข้องกับมันสิรู้ว่าติดมันเด็ดติดห่วงห่วงมันคิดถึงมันน่ะ เออไปก่อนกูคิดถึงมัน <laughs> เออตอนที่อยู่กับมันนี่ว่าเบื่อมัน
ค่ะ
อืมโอ้ยที่มันกูสั่งมึงนะ เบื่อมันนะอ่าหยุดลองดูที่ไม่ไปเกี่ยวข้องกับมันห่วงหาอะไรเลยเด้ที่นี่กระวนกระวายล่ะเตรียมกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าไปหามันกันนี้นั่นแหละติดเห็นไหม
อ๋อค่ะ
เอ อนั่นแหละจะรู้ว่าติดถ้าไม่หยุดจะไม่รู้ว่าติด อืมกินเหล้าเมายาคือกันคันกินอยู่หันบ่หูจักว่าเจ้าของติด อืมถ้าหยุดแล้วบาดนี้กระวนกระวายได้สิลงแดงตาย อืมอะไรก็แล้วแต่ล่ะติดเล่นติดเที่ยวติดเออเออ อบายมุขทุกอย่างล่ะเล่นการพนันล่ะเที่ยวกลางคืนล่ะ ถ้าไม่หยุดนี่จะไม่รู้ว่าติดอ่ะมันก็ไปทุกวันน่ะแต่ไปถามมันบอกว่าไม่ติดก็ไปเฉยๆนี่แหละมันบอก ไม่ติดระดับนี้แล้วไม่ติดมันบอก อืมมันบอกว่าระดับของมันเนี่ยบ่ติด กินเหล้าระดับกูนี่คือตูทานี่ก็บอกว่าบ่ติดนี่
บ่ติดค่ะเพิ่น
กูก็กินไปซื่อๆนี่ละนี่หยุดลองดูทีเออมันจะลงแดงตายนั่นน่ะ
กินพอได้กินข้าวแซ่บ
กระวนกระวายเลยแต่ว่าไปก่อนนั่นแหละ ฮอดล้านเข้ามาพุ่นน่ะ กันได้ใส่จักกึบนึงก็เออคักแล้วแบบพุ่นน่ะ อืม มีแห้งหลายพุ่นน่ะ อืมใครมาวัดเด้บ่มาบ่บ่ติด
บ่ติด
เออ <laughs> เพราะบ่ได้สนใจดิ
มาวัดบ่ติด
มาก็ได้สิเป็นหยัง บ่มา คันมาก็ย่านได้ความสลาดเด้ อืมอืมในความสลาด อืมเอาไปเทศอันอันอันมือไปว่างศิลาฤกษ์ ตั้งใจฟังเบิดเลยมัน บาดนั้นมันมีผู้หนึ่งมา สวนขึ้น ก็เลยได้เศร้า อืมซุ่มฟัง กำลังฟังดี มาเฮ็ดเฮ็ดอย่าง จะให้กัน ก็ธรรมดาเขาไม่ได้สนใจเลย ถ้าเรามีเหตุผล ที่เขาทำได้แต่การประพฤติปฏิบัติของเขาอยู่ในระหว่างที่เราพูด ที่เราแจงอยู่นั่น ก็นำไปปฏิบัติได้ นำไปแก้ไข ก็สายถ้าเราไปทำอยู่นี่นะก็คือสูนี่ไปเหตุ ไปหาเงินมีปัญญาหาแต่ไม่มีปัญญารักษาแล้วมึงไปหามาทำไมล่ะ มีปัญญารักษาแต่ไม่มีปัญญาเก็บแล้วมึงไป มีปัญญาแล้วก็จะไปรักษาอะไรเพราะไม่มีปัญญาเก็บ มีปัญญาเก็บแต่ไม่มีปัญญาใช้ ก็อันเดียวกันนั่นเอง แล้วไปเก็บไว้ทำไมล่ะถ้าไม่มีปัญญาใช้ เป็นอันตรายดิ ซุ่มนี่ซุ่มโง่ๆทั้งเบิดซุ่มสีเทาน่ะ ซุ่มสีดำซุ่ม แจ้งของเก้าแปดแปดนี่ พวก ออนไลน์ทั้งหลายพวกไซเบอร์ทั้งหลายพวก ไอ้พวกโง่ๆนี่เพราะว่าถามว่าตีนขาหน้ามือของเรานี่มันดีไหม มันก็ไม่ดีแต่ทำยังไงมันจึงจะดี ก็มือนี่มือของเรา แล้วไปจับซากศพนี่มันไปจับซากศพเด้ จับน้ำโคลนน้ำคำน้ำเลือดน้ำเหลือง สิ่งสกปรกทั้งหลาย ลูบหัวรูปหน้าจับภาชนะจับอาหารมาใส่ปากได้ไหมไม่ได้เพราะมือไม่ดี มือมันสกปรก ทีนี้ก็กำมือไว้ยื่นไปหาน้ำเอาน้ำมา น้ำสะอาด แล้วสบู่แฟบมาทามาล้าง แล้วก็เอาผ้าแห้งมาซับดมดูรู้ว่ามันสะอาดก็ไป ลูบหัวรูปหน้าจับภาชนะแล้วจับอาหารมาใส่ปากเมื่อกี้นี่จับไม่ได้ ตอนนี้จับได้อ้าวทำไมมันพลิกเร็วปานนั้นล่ะ ก็ทำให้มันดีกับทำให้มันไม่ดี พลิกเอาดูตรงนั้นเลยดิ อืมเมื่อกี้นี่ว่าจับหัวรูปหน้าไม่ได้ตอนนี้ล่ะเอากูก็รูปหัวรูปหน้าก็ได้เอาทำไมรูปได้ล่ะกูก็ไปทำสะอาดดิ อืมมันอยู่ในตรงนั้นเลยดิ อันนี้มาบอกมึงบอกว่ามึงจนบอกว่าไม่มีมึงก็พลิกเอาทีนี่มีปัญญาหา แต่ไม่มีปัญญารักษา มีปัญญารักษาไม่มีปัญญาเก็บ มีปัญญาเก็บแล้วไม่มีปัญญาใช้มึงโง่ไหมเนี่ย ก็พลิกเอาทีเนี่ย มันก็อยู่ในตัวมือนี่ มือมึงนี่ไม่ดีเห็นไหม มือมึงไม่ดีไปลักเล็ก ขโมยน้อยตรงนั้นตรงนี้น่ะฉกชิงวิ่งราวก็ใช้มือ ถ้ารักษามือได้ล่ะทีนี้ไม่ให้มันไปหยิบเอาของคนนั้นคนนี้ ก็แสดงว่ามือดีเห็นไหม เมื่อกี้นี่บอกว่ามือไม่ดี ไปลักของเขาไปขโมยของเขา ถ้าเรารักษามือได้มือก็ดี ถ้ารักษาใจล่ะทีนี้ใจมันโลภมันโกรธมันหลงมันอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาท ใจไม่ดี เขาก็บอกคือกันอีห่านใจบ่ดีดิ ถ้ารักษาใจได้ล่ะใจก็ดีเห็นไหมล่ะ ก็เลยว่าใจดีเห็นไหม พลิกนิดเดียว กายก็ดีเนี่ยวาจาก็ดีใจก็ดีถ้ามัน รักษาไม่ได้ล่ะ ใจก็ไม่ดี วาจาก็ไม่ดี กายก็ไม่ดีกายไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดอ่ะไม่ต้อง ว่าจะไปสรรเสริญกันในทางว่าดีเลย เขาก็มีแต่เหยียบย่ำทำไรอีห่าหนึ่งบ่ดีเด้ ถ้าเรารักษาได้โอ้ยไม่ได้ดีแท้อีนี่เนี่ยกลับกันอยู่ตรงนั้นล่ะนั่นครับเราก็ใช้ ขันติโสรจะล่ะทีนี้ เขาไปบวกเข้าเด้เอาใช้ความอดความทนน่ะนะ ก็โสรจะก็ความสงบเสงี่ยมด้วย แล้วก็ไปบวกเข้าที่จะงามทีนี้ฮิริโอตปะทำ ทำเอาธรรมมาประดับกายประดับใจ อืมถ้า ทำคำกายถ้าทำคำใจ อืมก็อะไรเลยเนี่ยสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อืม สิ่งที่ไม่ถูกต้องไร้ค่า สิ่งที่มีค่าราคาก็คือสิ่งที่เราทำเนี่ยนะ สิ่งที่เราทำคืออะไรทีนี้ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่ทำ และกับคำที่พูดทีนี้ สิ่งที่เราทำน่ะใหญ่ที่สุด มันสามารถที่จะบังคับเราได้เลยมันก็ไปลงกับธรรมอีกแหละธรรมธรรมก็ กรรมจำกัด กรรมกรรมเด้กรรมจำกัด แล้วจะไปจำกัดที่ต่ออีกอ่ะ คนฟังไม่เป็นจะไม่รู้เรื่องเลยเวลาเทศไปไม่รู้เรื่อง กรรมจำกัด กรรมจำกัดก็คือกรรมที่ได้ทำแล้ว มันจำกัดท่าน คนไหนทำมันก็จะไป กำจัดท่านกรรมกำจัด ใครยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่ท่านทำ ทำอันใดไว้ทีนี้ไม่ว่านายพลนายพันไม่ว่าคุณหญิงคุณนายแหละ ไม่ว่าผอแผแอแหละที่มันเป็นเรื่องอย่างนี้ มันก็บอกว่ามันยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่มันทำ สุดท้ายได้รับกรรมทีนี้ เออได้รับกรรมมีเงินแสนล้านกลับบ้านไม่ได้มีเงินล้านกลับบ้านไม่ได้เงินมีเงินล้านกลัวบ้านตัวเองอ่ะ ก็มาตรงที่เทศไว้ทีนี้ ได้พิจารณานอนพิจารณาเขาบอก เอ๊ท่านอาจารย์เทศวันนั้นไม่เข้าใจ มานอนคิดพลิกไปพลิกมา โอ้มันลงตรงนี้